สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออกมาเดินข้างนอกนะคะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกค่ะวันนี้ อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนของถ้าบ้านเราก็เรียกว่าประถมนะคะ โรงเรียนชั้นประถม นี่ค่ะ ตั้งแต่5 ขวบถึง 12 ขวบค่ะ โรงเรียนนี้ แต่ลูกชายชอบมาเล่นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนนี้ค่ะ เหมือนโรงเรียนเวทมนต์ ที่ในหนังนะคะทุกคน นี่ค่ะโรงเรียน ใหญ่นะคะทุกคน มีดอกไม้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยมีกระต่ายด้วยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นกระต่ายไหมคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นกระต่ายไหมคะ กระต่ายที่แคนาดาเยอะๆค่ะทุกคน ที่บ้านเราก็มีนะคะกระต่าย เวลาหน้าหิมะนี่มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะทุกคน เวลาหน้าร้อนนี่ขนเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ สีดำน้ำตาล อุ้ยน่ารัก มีไปทั่วเลยค่ะกระต่ายเนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นกระต่ายไหมคะ โอ้ยน่ารัก น่ารักนะคะ กระต่าย โอ้ยขึ้นไปนอนบนดอกไม้ เนี่ยเหรอที่นอน โอ้ได้ที่นอนสวยดีด้วย ที่นอนดอกไม้ สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่โรงเรียนนะคะ ตั้งแต่5 ขวบ ถึง12 ขวบ ใหญ่นะคะ โรงเรียนนี้ใหญ่ ใหญ่ กระต่าย กระต่ายน่ารัก เห็นผลไม้อะไรไม่รู้แวบๆค่ะทุกคน โอ้ยอันนี้ต้นแอปเปิลนะคะทุกคนแอปเปิลค่ะ นี่ค่ะต้นแอปเปิล เห็นไหมคะแอปเปิลเขียวนะคะทุกคน อ๋อมีหลายต้นค่ะอันนั้นก็แอปเปิล นี่ก็แอปเปิลแอปเปิลเขียวค่ะทุกคน นี่ค่ะ แอปเปิลเขียว อันนี้ลาเวนเดอร์ สวยค่ะ ลูกชายกับพ่อเขา ทักษิณ rabbit ทักษิณเนี่ยกระต่าย นี่กระต่ายโอ้ไป กระโดดไปแล้ว
I don't know what was inside here. Oh, it's injured.
นู่นค่ะ
It's got broken.
อ๋อกระต่ายเจ็บขา สงสัยโคโยตี้ กัดมันนะคะโคโยตี้ห
Yeah, broken.
มาป่าตัวเล็กๆนะคะ เขาเรียกหมาป่าหรือเปล่าหมาป่าหรือหมาอะไรไม่รู้ค่ะตัวเล็กๆนะคะ โอ้ยนี่ค่ะ นู่นอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนเห็นไหมนู่น have to yeah นู่นค่ะอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเจ็บขา โดนหมาป่าตัวเล็กๆกัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะหรือว่าโดนรถชนก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ย หมาป่าตัวเล็กๆที่เขาเรียกโคโยตี้นะคะ นกกระต่ายอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน กลับแล้ว อันนี้บรรยากาศ3 ทุ่มนะคะทุกคน นี่ค่ะ3 ทุ่ม อันนี้คือโบสถ์นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือโบสถ์ ใหญ่มากค่ะโบสถ์ แต่เป็นของยูเครนนะคะทุกคน นี่ค่ะ โบสถ์ของยูเครน ใหญ่มากค่ะ คนยูเครนที่นี่เยอะๆค่ะทุกคน โบสถ์ยูเครน ดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน ดอกไม้สวย
Four,
แย่
three, other.
เจอต้นแอปเปิลอีกแล้วค่ะ
Three,
แอปเปิลเขียว
other.
แอปเปิลเขียวออกรสเปรี้ยวนะคะ แอปเปิลเขียวลูกเล็ก ออกรสเปรี้ยวๆ
Three, other.
หืม พูดอะไรนะ หืม
Three, other.
โอ้
Three, other.
โอ้ พูดอะไร ไม่เข้าใจ นี่ต้นสนค่ะ ต้นสนประดับ
Three, other.
สวยนะคะ ดูหน้าบ้าน
Three,
ปลูกดอกไม้ปลูกอะไร
other. Three, other.
ถึงทางเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน ทางเข้าบ้านเรานะคะทุกคน ทางกลับบ้านเรา สามีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> อุ้ยแมว แมวค่ะทุกคน เห็นแมวไหมคะ เดินข้ามถนนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็รถชนหรอก แมว ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
Oh, big here.
นี่ค่ะ ต้นไม้สีม่วงๆนี่ค่ะ บ้าน ต้นไม้หน้าบ้านสีม่วงๆนี่ค่ะ
Here, let's hear how that sounds.
ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะคะทุกคน
And then I have the option to turn off, so that means you're not going to record anything
อันนี้คือดอก ลาเวนเดอร์นะคะ
or receive any notifications.
นี่ค่ะ
Now on the home page of the Wyze app, down here at the bottom, you'll see events.
ลาเวนเดอร์แม่ย่าซื้อมาฝาก
Now by default, anytime motion is detected, it will record 12 seconds of footage
ค่ะทุกคน แกซื้อมา สองกำนะคะส่วนกำนี้แกจะไป
and it will store it here for 14 days. After 14 days, it will disappear unless you downloaded that footage.
ให้
So here it's recording those 23 seconds.
น้องสาวของแกค่ะกำนี้
That's because my app currently is subscribed to Wyze Cam Plus.
นะคะ ส่วนกำ นี้แก
So then you can just tap on an item and you can view it.
ซื้อมาฝากเรา ค่ะ
You also have the option to download.
หอ มมาก ค่ะส่วน
And then if you want to jump right to it, then you can select live stream down here.
อันนี้คือ
Now, if you do want to view something that happened, but the notification received wasn't long enough, you can go into the view playback option down here at the bottom.
ที่มีแต่ ดอกนะคะ ส่วนอันนี้มีแต่ดอกนะ คะ อยู่ข้างในนี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ค่ะทุกคน
And then this allows you to scroll through the history of what is recorded on the micro SD card.
อันนี้เอาไปห้อยไว้ ในตู้เสื้อผ้า ค่ะ หรือว่าในห้องน้ำก็ได้ ค่ะ
And then from here, we have the option to listen in or record a clip from there, take a photo, and so on.
นี่ค่ะ หอมมากเลย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา ไปตากแดดอีกครั้งค่ะ
So that's really cool that it's recorded so much history.
ให้มันแห้ง สนิท
In case you missed something,
แล้วเก็บ ไว้ในถุงค่ะ
you're able to go back and find that.
หอมมาก
Because we do have the micro SD card in here, we need to go into settings,
เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
and we need to go to advanced settings.
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
And right here we have the option to record.
สวัสดีค่ะ